สวัสดีแฟนเพจศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะพี่ดานะคะ พาทุกคนนะคะมารีวิวรถสวยๆที่ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์สาขาอุบลราชธานีค่ะ เดี๋ยวเราแจ้งพิกัดกันนิดนึงนะคะ ร้านของเราตั้งอยู่บนถนนเลี่ยงเมืองตรงข้ามกับแมคโครอุบลราชธานีนะคะ วันนี้เนี่ยทางร้านของเรานะคะ ตามคำเรียกร้องซึ่งหลาย ๆ คนเนี่ยอยากจะได้รถกระบะไว้ใช้งานนะคะ เราจึงนำเสนอ Isuzu D-Max Blue Power 1.9 Highlander นะคะ ปี 2017 ค่ะลูกค้า ความพิเศษของ Isuzu คันนี้นะคะ เป็นผู้หญิงอย่างเรานะคะ ก็สะดวกสบายนะคะบางทีตอนเช้าเราอาจจะต้องเช็คน้ำเช็คน้ำมันเครื่องนะคะ ด้านฝากระโปรงเป็นระบบโช้คนะคะ เห็นไหมคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญคันนี้เนี่ยประหยัดน้ำมันสุดๆด้วยเครื่อง 1.9 ด้วย เดี๋ยวเราจะพาท่านแฟนเพจทุกคนเนี่ยไปชมบริเวณรอบๆรถเลยนะคะ เชิญค่ะ เชิญค่ะ Isuzu D-Max 1.9 คันนี้เป็นรถปี 2017 นะคะ ราคาเพียงแค่ 529,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้า 529,000 บาทเท่านั้นเอง ค่างวดอยู่ที่ 9,000 ต้นๆนะคะ ลูกค้า 9,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ หลายๆคนที่อยากจะได้รถไว้ใช้งานไม่ว่าบรรทุกคนหรือบรรทุกของนะคะ คันนี้เหมาะมากๆเลย ด้วยสภาพเดิมๆจากโรงงานนะคะ แม็กพร้อมใช้ยางพร้อมใช้นะคะ และหลาย ๆ ท่านนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไร เราก็สามารถที่จะออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัททำงานประจำค้าขายเกษตรกรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำกันในเรื่องว่าทำยังไงเราถึงจะมีรถขับ
เป็นสไตล์ overcab นะ
คันนี้วิ่งเพียงแค่ 60,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้า 62,000 เท่านั้นเองค่ะกลิ่นใหม่มากๆนะคะพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยจ้าสำหรับพิกัดศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์นะคะ
ลูกค้า อย่าลืมนะคะ
search เข้าไปคำว่าศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ สาขาอุบลราชธานี โทร 062-195-8782 นะคะ วันหลังพบกันใหม่กับรถสวยๆที่เราจะนำเสนอนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ